มูลนิธิอิสลามเพื่อการศรัทธาและพัฒนาสังคม ในอุปถัมภ์ของจุฬาราชมนตรี เป็นองค์กรที่มีบทบาทในด้านส่งเสริมการศึกษา พัฒนาสังคม และสร้างความเข้าใจอันดีในสังคมไทยกว่า ยี่สิบ ปี โดยมีดร.มนัส นานา เป็นประธานมูลนิธิ เริ่มก่อตั้งเป็นสมาคมมาตั้งแต่ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และจดทะเบียนเป็นมูลนิธิในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน ขอบข่ายการทำงานของมูลนิธิอิสลามเพื่อการศรัทธาและพัฒนาสังคม ในอุปถัมภ์ของจุฬาราชมนตรี มีภารกิจที่หลากหลาย อาทิ เพื่ออบรมให้ความรู้กับผู้ที่สนใจอิสลาม และมุอัลลัฟ เพื่อเผยแพร่ศาสนาท่ามกลางผู้คนในสังคมพหุวัฒนธรรม เพื่อวะกับซ่อมแซม บำรุงมัสยิด เพื่อช่วยเหลือผู้ยากจน ยากไร้ และเด็กกำพร้า เพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ มูลนิธิอิสลามเพื่อการศรัทธา และพัฒนาสังคม ในอุปถัมภ์ของจุฬาราชมนตรี เรามุ่งหวังในการสร้างสรรค์ความดี สร้างสรรค์สังคมด้วยใจเดียวกัน ร่วมปันสุข หนึ่งคนให้ หลายคนรับ บริจาคซอดาเกาะและสกาดได้ที่